เอายืนทำอะไร เขาถ่ายวิดีโอแล้ว
อ้าวแล้วก็ไม่บอกหนู
แอคต้องนาน
ไอเราก็ยืนแอคอยู่
โอ้มาทำอะไรอยู่เนี่ย
วันนี้เรามาติดฟิล์มที่ร้านวิษณุฟิล์มซิ่ง
อยู่พิษณุโลกมาติดอยู่ระยองนี่นะ
ไม่ใช่ อันนี้มันใช่ระยองเหรอ มันไม่ใช่ระยองบอวิน
อะไรเนี่ย บอวิน
ใช่ ที่นี่คือ
บอวินก็
ร้าน
บอวิน
วิษณุฟิล์มซิ่งที่บ่อวิน
บอวิน
อุ้ยฟิล์มซิ่งติดได้ไงอ่ะ
เอาไว้
มันไม่ได้นะ
ได้ติดแล้วซิ่งเลย
ไม่ มันฟิล์มซิ่งไม่ดีนะ
ทำไมอ่ะ
ฟิล์มมันจะไปก่อนรถแล้วทำไงอ่ะ
เอา
อ้าวเราไม่ถามพี่เอี่ยวอ่ะเธอ
โอ้โห
ฟิล์มซิ่ง
มาติดไกลเลยเหรอ
ใช
โอ่้นี่เลยช่างนุ โอ้สวัสดีครับ มาไกลเลยลูกค้ามาไกลเลยเนี่ย
ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
มาจากอะไรนะ
ระยอง อ๋อพิษณุโลก
พิษณุโลก เรามาจากเที่ยวระยองอ๋อแล้วก็เลย
ใช่ ระยองก็มาติดที่นี่เลยใช่
มาติดที่นี่เลย พอดีออกรถได้3
บอกว่า
ปีที่แล้ว
ใช่เพิ่งติดฟิล์ม
เพิ่งติดฟิล์ม
ใช่
โอ้โห
ออกมา3 ปีแล้วติดเพิ่งได้ติด
อันนี้ ราคาไหนเนี่ย
ราคาน่ารักมาก
ราคาน่ารักมาก
ใช่น่ารักเหมือนหนูเลย
เฮ้ย ทั้งคันนี้เลยนะ
ได้ค่ะ
ช่างเห็นสาวไม่ได้เลยขอ อนุญาตเมียยัง
เห็นสาวไม่ได้เลยนะ
นี่ก็ ทั้งลำนะครับทั้งคันเลย
ทั้งรำไม่ใช่เรือนะ
อ๋อทั้งคันทั้งคันอ๋อทั้งรำไม่ใช่
ทั้งคัน ไม่ใช่ถ้ารำต้องแบบนี้
อ๋อรำเชิบเชิบเนียงเชิบ
เชียบเชียบ
นี่ก็ นี่ครับ รับติดตั้งฟิล์มกรองแสงนะครับ กรองแสงทุกชนิดแบบมีทุกรุ่นทุกเบอร์ทุกยี่ห้อ
ราคาแบบอย่างนี้เลย
นี่ตาม step นี้เลยไหมใช่ไหม
ใช่
ใช่อันนั้นดีแม็ก
อ๋ออันนี้รีแม็ก
เฮ้ยไม่ใช่โอ้ยคนละ step
แล้วก็ ไปด้วย
อ๋อคือช่างอ๋อรับ remap ด้วย
เป็นร้านเพื่อนค่ะ
อ๋อร้านเพื่อนอ๋ออันนี้ร้านเพื่อนแต่เขายืมที่ปิดสติกเกอร์ อ๋อยืมที่ปิดสติกเกอร์
ที่โปรโมทช่วยกัน
อ๋อโปรโมทช่วยกันก็ธรรมดาแล้วเนาะเหมือนช่างเป็นคนอีสานหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ช่างเป็นคนศรีสะเกษค่ะ
อ๋อเป็นคนศรีสะเกษโอ้โนสบิสรอกเนี่ยเลยอ่ะ
คนอุบลจ้ะ
อ๋อเป็นคนอุบลก็เป็นคนทางบ้านพี่อยู่แล้วใช่ทางภาคอีสานทางนี้ก็จะเป็น
ทำหน้าที่เดี่ยว เหนือตอนล่างกลางตอนบน
เหนื อตอนล่าง
กลางตอนบน
ยังไงวะเหนือกลางล่าง
เอ้าเหนือตอนกลางตอนบนไงมันแบบกึ่งเหนือ
กลางตอนบนไง
โอ
กึ่งกลางไงใช่
้
มันก็ไม่ได้เหนือเลย
อันนี้ถ้ามันเปิดประตูมันเปิดไฟอย่างเงี้ยหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หนูก็ไม่เคยใช้พี่
อะไรวะใช้มาตั้ง2-3 ปีแล้วยัง
หนูออกรถมา3 ปีหนูยังไม่รู้เลยมันระบบยังไงเอา
โอ้โห
โอ้เพิ่งจะเปลี่ยนนะเนี่ย
ไม่ไหวเลยอันนี้เอามา2 คันเลยเหรอ
อันนี้รถช่าง
โอ้ย <laughs> ไม่ใช่
ช่างเอง อันนี้รถช่าง
อ๋อนี่คือเป็นฟิล์มซิ่งแล้วน้องปูเปรี้ยวติดฟิล์มแบบไหน
ติดแบบอะไรนะ
เอาแบ บฟิล์มดำ
ฟิล์มดำ
อ๋อฟิล์มดำ
ใช่
แล้วไม่บอกพี่จะซื้อสีมาให้
พ่นเลยใช่ไหม
โอ้ย
มันจะมองไม่เห็น
45 บาทเอง
มันจะมองไม่เห็น
ถูกกว่าอยู่นี่อีก
มองไม่เห็นหุงไม่ได้
อ๋อมองไม่เห็นหง
มันมองไม่เห็นหุง
มองไม่
<laughs> มองไม่เห็น
เหมาะเบิ่งบ่เห็นหุง
อ๋อเบิ่งไม่เห็นหง อันนี้คือเป็นรถครอบครัวนะครับ สวยอะ
ออกมา3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วแต่เพิ่งแบบ
ติดฟิล์ม
ได้ติดฟิล์มอะ ใช้จนแบบ อ๋อ เฮ้ย
หยุดได้ด้วย
เฮ้ยมันหยุดได้ด้วยเหรอ
อ้าว
อันนี้มันล็อกระดับ
อ้าวพังแล้ว
ล็อกระดับอุ้ย้
โอ ไหนๆลองเอาขามาดิ
เตะเหรอ
หนูพยายามเตะแล้วหนูเตะยังไงมันก็ไม่ลง
ไหนลองปิดก่อนเนี่ยมีวิธีบอกนี่ไง
นะ
เตะเนี่ย
เนี่ย
ลองเนี่ย
50
เ
เตะลงช่วงระยะนี้
เนี่ยเขาให้เตะท่อเนี่ยเห็นไหม
ตะท่อเตะท่อ
ไม่ใช่ไม่ได้เตะท่อระหว่าง
เนี่ยเปรี้ยวเตะท่อเนี่ยเตะท่อดู
เดี๋ยวลองปิดดูก่อนนะ ลองอ่ะ
หาเล่นอีกแล้วเหรอ
อ้าว
เอาจริง
ไม่อันนี้เราไม่รู้จริงๆพี่ไม่รู้จริงๆว่ามันทำจริงหรือเปล่ามันเป็นยังไงลองดูดิเปรี้ยว
หนูก็ไม่รู้ห นูก็พยายาม
เอ้ยลองสายดูดิ อะไรวะ
เตะไม่เคยได้
มันมีเซ็นเซอร์อะไรตรง อันนี้หรือเปล่า
ข้างนี้ดีกว่า เอาก้มดูแล้วงงเอางง งงเอา
ไหนว่าเซ็นเซอร์ นี่เหรอเนี่ย
ไหน
จะไม่ต้องท่อ
เอา
ใช่เหรอ
สองคนนี้เอา
ไม่ได้ มาได้ พี่เอาลองไหม
ใครมีวิธีนะครับของรุ่นนี้
ว่าเตะยังไงให้มันขึ้น
คอมเมนต์บอกช่องปูเปรี้ยวหน่อยอ่ะใช่ไหม
ใช่ เตะยังไง
ช่องปูเปรี้ยว Channel หรือไม่ว่าช่องผมก็ได้เนี่ย
ช่องพี่เอี่ยวนะมา
เดี๋ยวปูเปรี้ยวจะมาแอบอ่านดูว่า
ใช่ใช่
มันตรงไหนเนี่ย
เตะยังไงมันก็ไม่ขึ้นเนี่ย
อะไรวะเขาเตะยังไงวะ
เอาพี่เอี่ยวลองไง
เฮ้ย มันต้องมุดหัวหรือเปล่าวะ
มาหนูลองมาให้มาหนูถือให้พี่เอี่ยวลองดิ
ลอง
หาพี่เอี่ยวลอง ไป
ผมยัง3 ปีแล้วยังไม่เคยเตะได้เลยนะ
3 ปีแล้วเอาเตะไม่เคยได้เลยเนี่ย ล่าสุดเอาหัวมุดแล้วจ้ะ ต้องลองเอาหัวมงหรือเปล่า
ปีแล้วป้ายยังแดงอยู่เลยยังไม่ได้ป้ายเลย
งงเหมือนกันนะเนี่ย
หาอะไรเอา
อะไร ไหนลองดูดิ
ลองแล้วพี่
ลองเตะดูดิ เออ
ไม่ได้เลย
ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
นี่เดี๋ยวพี่จะเอาหัวมุดไปดูเผื่อมันได้เนี่ย เห็นไหม
เฮ้ย
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
เออมันไม่ออกอ่ะ
ไม่ออก
ไหนเธอลองเตะอีกทีดิเธอลองเอาหัวมงดิ
ตรงนี้อ่ะ อะไรวะ ไม่เห็นมีเลยเซ็นเซอร์อะไรอยู่ตรงนี้
ก็ปิดประตู
ตัวเราหรือเปล่า
ฮะ สงสัยมันตัว
ใช่ตัวแน่เลย
แล้วเราเอาหัวเข้าไปลึกๆนั่นแหละ
ไหน
มุดเข้าไปลึกๆเลยเหรอ
มุดเข้าไปลึกๆแล้ว
มุดเข้าไปลึกๆเลย
อ้าว
อ้าวติดเฉย
เออนั่นเห็นไหม
ได้เสีย
นี่มันมีคนอยู่นี่
อ้าวใช่เหรอ
เนี่ยรูปคนเนี่ยรูปคนเนี่ยเองไม่ได้เปิดไว้ไงเองปิดไว้ไง
ใช่เหรอ
นี่ เนี่ย ประตูออฟ เนี่ย มันจะมีเปิดกับปิดเนี่ย
อ๋อ
เห็นไหมมันจะเป็นรูปคนที่เอาขาไปนะเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
โอ้ ใช้มาตั้ง3 ปีแล้วยังไม่รู้
มันปิดกับเปิดเนี่ย
ไหนได้ลองไหมดูป่ะนี่
แล้วลองดูดิ
ลอง
พี่เอาลองทีนึง
มันเกี่ยวกับประตูด้วย
เกี่ยวไหม
มาแล้วกดก็ไม่ติด กดรีโมทก็ไม่ติด ได้ไหม
ไม่ได้
อ่า
ต้องอ่านคู่มือ
<laughs>
เฮ้ย ไอ้กดเหรอ สาระ
โอ้ เอาลองนะ
เฮ้ย ไม่ได้ยินเลย ตรงไหนวะ เองลองขาไปดิลอง เอาลองดูดิ
เขาบอกว่าระหว่าง เซลล์เขาบอกว่าระหว่างท่อกับระหว่างท่ออะไรไม่ใช่เหรอล้ออะไรอ่ะ
ก็ยา
ใช่ระหว่างกลางน่ะ
เห็นสุดเลย กดรีโมทก็ไม่ได้
คอมเมนต์บอกหน่อยครับ
กดง่ายกว่า
กดง่ายสุด
ไม่แต่มันมีแบบฟังก์ชันน่าจะเยอะกว่านี้นะ
ใช่
เนี่ยวิธี นี่ไง
ขณะที่ล็อกประตูอยู่ถอยหลัง อะไรนะ เซ็นเซอร์มันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เตะขึ้น
อ๋อให้เตะขึ้น แล้วก็ก้าวถอยมา 50
แล้วก็ก้าวถอยมา60
เตะขึ้นนี้เลย
ระหว่างท่อไหมพี่เอี่ยว ท่อกับไอ้ล้อเหรอ ระหว่างท่อกับล้อ
ไม่รู้อ่ะต้องไปเรียนเอาอ่ะคุยสองคนไปงมหาเอา
เป็นงมเอานะ อ่า
เอาเมื่อกี้กดเอาเหรอ
ใช่เมื่อกี้กด
กดเอาใช่
นี่เรามาติดฟิล์มแล้วก็ไม่มีของเล่นแล้วก็พากันเล่นกัน
ใช่ ไม่มีของเล่นแล้วก็พากันเล่นรถเนี่ย
ใช่ ผมไม่ได้ลองนั่งลองเที่ยว
เดี๋ยว
เอาอย่างงงอีก
เตะแล้วถอย เฮ้ยอ่ะ อย่า พี่เอ๋บอกเล่นอะไรกันวะเนี่ย
ไม่เล่นแล้ว พอแล้ว แล้วก็จะ
ฝากช่องปูเปรี้ยว
นี่
Channel ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องตะเอี่ยว เอี่ยวลั่นทุ่งเช้าเช้า